สวัสดีครับ พบกับแมนอีกครั้งนะครับ ที่ช่อง Manfit และในวันนี้นะครับแมนจะพาเพื่อนๆมาฝึกกล้ามเนื้อหลังและปีกให้สวยให้แข็งแรงนะครับ ใครที่อยากมีหลังและปีกเป็นรูปตัว วี หรือใครที่อยากกระชับหลัง สามารถฝึกตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ และท่าที่แมนจะนำมาแนะนำในวันนี้นะครับ สามารถพัฒนาต่อยอดเป็นท่าดึงข้อได้ในอนาคตด้วยนะครับ เพราะเป็นเป็นท่าปูพื้นฐานนั่นเองครับและในคลิปนี้นะครับเราจะใช้อุปกรณ์ก็คือบาร์คู่นะครับ หรือใครไม่มีบาร์คู่ สามารถไปหาบาร์คู่ตามสวนสาธารณะหรือโรงเรียนใช้ฝึกได้นะครับ และมันต้องบอกลักษณะการจับก่อนนะครับ มันจะมีการจับแบบคว่ำแล้วก็จับแบบหงายมือ การจับแบบคว่ำมือนั้นจะทำให้โดนกล้ามเนื้อหลังมากกว่านะครับ และการจับแบบหงายมือจะทำให้โดนกล้ามเนื้อหน้าแขนมากกว่าหลังนั่นเองนะครับ ใครที่อยากได้ส่วนไหนเป็นพิเศษก็สามารถจับได้ตามใจชอบได้เลยครับ และในการฝึกเพื่อนๆก็สามารถทำตามไปพร้อมๆกับคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ อันดับแรกนะครับให้เพื่อนจับบาร์ให้มั่นนะครับ แล้วก็เอนตัวเหมือนเราจะนอน แต่ว่าจุดสังเกตก็คือให้เราชันเข่า ยิ่งเท้าใกล้ลำตัวมากเท่าไหร่ ยิ่งเบานะครับผมอ่าแล้วเราค่อยๆดึงตัวขึ้นไปช้าๆ แล้วก็แอนอกนิดหน่อยนะครับผมเพื่อให้โดนกล้ามหลังมากขึ้น และค่อยๆปล่อยตัวลงมาทำแบบนี้ สามถึงสิบ ครั้ง สามถึงสี่ เซตนะครับเพื่อนๆ และเมื่อเพื่อนๆฝึกไปสักระยะหนึ่งสักอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ เพื่อนๆจะเริ่มเคยชินกับน้ำหนักที่เราฝึก และมันจะเริ่มง่ายขึ้น หลังจากนั้นแหละเพื่อนๆค่อยๆเพิ่มความยากโดยการอาจจะเหยียดขาออกไปข้างหนึ่งแต่ขาข้างหนึ่งยังชันไว้แล้วก็ดึง มันจะเพิ่มน้ำหนักที่มากขึ้นเล็กน้อยนะครับ เพื่อนๆก็ฝึกแบบนั้นไปเรื่อยๆ และถ้าเพื่อนๆคิดว่าการเหยียดขาไปข้างหนึ่งมันเริ่มเบาแล้ว เราสามารถเพิ่มความยากโดยการเหยียดขาขึ้นไปอีกสองข้าง เพื่อเพิ่มความยากความท้าทายได้อีกนะครับผม และจะมีอีกท่าหนึ่งที่แมนอยากจะเสริมสำหรับใครที่อยากจะเพิ่มจำนวนครั้งในการดึงข้อให้ได้เยอะยิ่งขึ้น นั่นก็คือการฝึกสะบักไปในตัวนะครับผม การฝึกสะบักนี้จะทำให้เราดึงข้อได้เยอะขึ้น และหลังของเราจะแข็งแรงด้วยนั่นเองนะครับ โดยการฝึกให้เพื่อนดึงสะบักนะครับ สามารถดูตามคลิปวิดีโอได้เลยนะครับเราจะห่อไหล่เสร็จปั๊บเราก็ดึงสะบักขึ้นมานะครับ เหมือนแอนอกขึ้นมา แล้วก็กลับไปห่อไหล่เหมือนเดิม แล้วก็ดึงขึ้นมาแอนอกเหมือนเดิมนะครับ ทำแบบนี้นะครับ ห้าถึงสิบ ครั้ง สามถึงสี่ เซตเหมือนกันนะครับ มันจะช่วยในการดึงข้อได้มากขึ้น ดึงข้อได้อึดขึ้นอย่างแน่นอนครับ และสุดท้ายนี้ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แมนฟิตหน่อยนะครับ และถ้าใครมีปัญหาสงสัยสามารถเข้ามาร่วมคุยใต้คอมเมนต์หรือทักเฟซมาพูดคุยกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้แมนขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากๆครับเพื่อนๆ บ๊ายบาย
I done been through a lot through the struggle I built myself now, nigga like the man of the year. But it's crazy, I can throw a stack of dubs in the club next day to a show and it'll all reappear. I remember I ain't have shit. Now I can go and spend a few racks on my ears, and if you want smoke, then it's up there. Ain't no nigga alive in this world I fear. But look at my wrist, it's dancing. Chop on me, do damage. Oh, new L A crib, a mansion. My money keep expanding. Oh, and yo, bitch.